เนี่ย ปลาดุกหลายๆเนี่ย น้ำ
เก็บบักไฟค่ะ
ตรงแบบนี้เหรอมั้ง
เอากระคูมา เก็บมึงได้คู่หนึ่ง ทำไมฉันเป็นลิงนะ โอ๊ย โอ๊ยไฟของฉันน่ะ ดูสิทุกคนมันมีแต่หน่วยยังสิแหมมันบ่หน่วย มันบ่มีนวลแหม มันมีนวลออกไปเลย โอ้เสียดายเนาะมันค่ะ เป็นพุ่มเป็นโงนอยู่ ขันใหญ่นี่เนาะ สุดยอดเลยวะ ออกไป สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับช่องเมย์สตอรี่นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทุ่งนานะคะ อันนี้คือภูกระดึงนะคะ เราจะมา ดูผลผลิตที่เราปลูกไว้นะคะ ตอนนี้หลังสงกรานต์นะคะ ทุกคน เราจะมาดู โอ้ยดอกหญ้าทุกคน เรามาดูผลผลิต ดอกหญ้าในป่าปูน โอ้ยสวยมากเลย งามอีหลีทุกคนพุ่นนะ เมื่อนี้ก็เหมือนฝนสิตกด้วยทุกคนนี่ภูกระดึง เมืองเลยจ้าภูกระดึงนะคะ ลมเย็นดีค่ะ โอ้ยนกไก่นา มาลูกมา ไปเฮาไปเบิง สวนกันดีกว่า วันนี้มาทุ่งนาค่ะ มาดูสวนนะคะ เบิ่งทุ่งนาทุ่งนา ได้ยามงามงามมา หนึ่งใบ สะพายย่าม มาเด้อมาเด้อ พูนทุ่งนาเฮาอยู่พูน นี่ทุ่งนา มาทุ่งนาโอ้ดอกหญ้า
เนาะ เจ้าว่าบ่
แม่น
เจาะนี่แล้วก็เจาะ พุ่นก็ใส่
ดอกหญ้าคา
น้ำ
แต่อันนี้เนาะอันนี้
เจาะนี่ก็เอาไว้ใส่
ถึงตาน้ำเร็วด้วยนี่
คือบ่คิดล่ะ
แม่มีตลอดปีตลอดแหละ
มาถอนบ่ได้บ่นี่ เอ๊ะ
นี่เราไปสอนทีนึงแล้วสอนหวก
มีแหละเนาะ
มาถอนหัวนี้ดอง
มาที่ไหนเจ้ามือ
ได้เขียดบักหลายได้อล่ะเล่าไปหมกนี่จะเขียดเป็นร้อยคนแล้ววะ
เอาสวิงมาที่ไหนแม่
เอากูหัวกันนี่แล้ว หัวอยู่ไสมันเอาหนองนี่ล่ะ
เมื่อนั้นสอนได้เขียดแต่น้าแม่นสิ ก็ได้เหรอ
เขียดจะน้าน้อย ลูกไส้ เป็นนมแล้วไปดกยัง
เอาเกียรติต้นแซ่บ
บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
ร้อยอ่ะเขามาสอนคนก็ได้ร้อยเลยนะมา
มันอยากกันมาสอนไปหมกนี่
เออลอกหนังยังดี
อืม
น้ำใสปะนี่ โอ้มื้อนี้ฝนจะตก
มื้อเอาไอ้นี่
ตกฮะ
เอาเบียดไม่ซิดเอาป่าไปไงพ่อม
<laughs>
มื้อ ปลาตะเพียนเนี่ย
น้องสะ น้องเรานะทุกคน
เอาเนี่ยนะเนี่ย
น้ำจะได้มันได้ใสนี่ฮะทุกคน
โอ้คนตก
ได้มีวิธีก็บอกแนะนำหน่อยเด้อจ้าแต่เอาปูนขาวโน่นนี่นำมาใส่มันก็ยังบ่ใส มันอาจสิบ่ถึงในตาน้ำก็คือว่าแหละ
เตอตกหนองสานะเตอ
น้ำบ่ใส
มันเป็นด่าน ลงไปเอาเด้
5 เมตรนะเต้
ว้ายยิงร้อยน้ำบุเป็นได้สายอย่างเดียวเด้อ ขอร้องครับ
ต้นบักม่วงทุกคน ต้นบักนาว ต้นบักมี่ปลูกไว้เนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บักไฟ มะไฟนะทุกคน
จำปลี จำปลีจำปลา
ตอไม้
ต้นหนึ่งนะต้นหนึ่ง
ส่วนโคกหนองนาแต่เขาก็จะเฮ็ดที่บ้านตรงนี้แล้วทุกคน หันหน้าไปทางภูกระดึงพูน บะเขือไหม อันนี้ต้นจำปีนะทุกคนปลูกไว้หน้าบ้านหอมๆต้นจำปีนี่ต้นมันมะเขือ ปลูกมัน แม่ก็เอามันมาปลูกไว้ถ่าตัวนี่ เดินนี่ ปลูกมันถ่า
ปลูกมันก็ได้ขุดไปนะ
ทั่วบักแกงกินก็ได้
เออ บักปาง โอ้ยบักปางเฮ้าทุกคน เอาไทยนะ ตักน้ำหอมกัน อัดอยู่ไง
ต้นบักลำไยกับงาม
ปลามะยงชิด
เอาเพื่อมากบหอมมันแน่นี่ เอ๊ะ ยัง ขนาดเสียไหม งาน เอ้ย เนี่ย ปลาดุกหลายๆเนี่ย น้ำ มองมาตบมือแป๊ะ พูนไปเอาพุ่นน่ะกด คุณน่ะ เอาสระพ่อใหญ่ผมใส่
เนี่ย
สระนี่บ่ใส่
เอาไปให้หยัง
หดน้ำ
บาดไปย่างไปดิ
ก็พอลงไปเอาคุณตลอดเลย
กินบักไฟเด้อบักไฟ
เที่ยงพอเที่ยง
แห้งแล้งมั่งเด้อทุกคน
เชิงหน่วยไงด้วยนะ
เออเอา
<laughs>
เนี่ย
ปีนบักไฟทุกคน
หลายอยู่หน่วยไง
บักไฟหลอด
นะไม่ใหญ่หลายอยู่
ไฟ
ตัว
อันไม่มีหน่วยเลยเนี่ย
ฮะ
ต้นหน่อยๆมันมีใน
เอาแต่หน่วยใหญ่
เนี่ยแต่หน่วยใหญ่เนี่ย
เก็บอันหน่วยใหญ่ สุกหวานบ่ยายพอกินบ่
บอกปุ๋ยมาใส่ให้มันนะ เกียร์เนาะคือหลัง ตั้งแต่ผมนี่ก็ หากโคนหมดแล้วใส่ปุ๋ย ก็อยากงามเสร็จ ก็ยัง
มันแรงหลายมันเด็ดบักไฟเนี่ยมาใกล้ๆเนี่ย มาถ่ายเด็ดใกล้ๆเนี่ย ถ้าเด็ดมา
ต้น
ฮะ
มันคอหมดแล้วนะ
ดาดา
ดาราไงเลยเนี่ย
ดาดา
บ่มีเนื้อเลยเนาะคอหมดแล้วคุณหน่วยกลมๆ
โอ้
อืมว่าอย่างนั้นเถอะ
มีส่วนตัว
บักไฟนะคะ
หญ้าตั้งหลักเนาะ
มีมันหลา
บักไฟนะทุกคนดูนี่
ยยายมาเอา
บักไฟพวกนี้
เอาไปดองมาเกิดแล้วก็มีลูกยังไง ต้นผมกับลูกใหญ่
หน่วยน้อยเพื่อ
เอาลูกกอก
ขายไปลงอย่างดี
เอาลูกกอกลูกไฟลูกกอก
ไป
พี่ใครแล้วเนี่ย
มาไฟนะคะมาไฟลูกกอกค่ะ
เดี๋ยวมาใส่ พูดใส่ดูใส่เลย
เฮ็ดไปยัง
จะไปให้ยายกวนเลย
โอ้ย มีหน่วย
คุณได้ต้น
อันนี้เขาจะขึ้นไอ้
กินเขียวเด้อ
เอ๊ะมันเกิดอะไร
โอ้หลายคนหน่วยใหญ่คน
หลายอยู่เรื่องมันขึ้นเป็นที่นี่
ขึ้นแล้ว
แต่เป็นตาเป็นตัวของมัน
พี่ดอกพวกพี่ โอ้ยทั้งมุมสีงามอย่างที่ขีแล้วจะได้น้ำแห้ง
น้ำก็ตายเนาะ แต่ว่าบ่มี
อย่าง
ฝนบ่ตกใส่นะ
น้ำยาง
น้ำดีเป็นอย่างนั้นมันน้ำติดห่วย
อืม
ไฟค่ะทุกคน เก็บบักไฟเด้อมื้อนี้คอนเทนต์บักไฟ
มันไม่ใหญ่ก็บ่ต้องเอาไม่ได้
อันนี้เมานี่
ไม่ยังจะกิน
ใส่นะบ่มีคลิปลง อ่ะแม่เอาคู่มาใส่
หลายๆคลิป
โอ้ย
มาค่ะทุกคนมื้อนี้มาเก็บบักไฟ เด้ออ่ะคู่มา หน่อยบ่ใหญ่
เดี๋ยวนี้ได้กินเลยเด้อเลย
มาเก็บเอาลูก
ไฟนะทุกคน
เอาแม่
ของเพลงแล้วบัดนี้ ใช่ของเพลงแล้วเด้อ
ขาลาย
ศิลปินไง
ต้องให้มือไป
นี่ คน เอาพี่ นี่นะมัน ลูกมันบ่ใหญ่แตกเนี่ย มันต้อง
เอาดาเด้
เก็บที่ละต้น ปีนต้นไฟ โอ้ยอยู่นี่มันมีมดดำเนาะ
มีบ่ ตายแล้วลูก
ข่อย
ก็สิอยู่รถ
ดอกไฟ ศาลเจ้ายันลาย
ตัดหมอนมาเมืองใต้ก็
แต่ที่ไหนเราบ่มี
ของกูไป
แต่ท่านสุขหลายที่
เก็บบักไฟค่ะ
แจ้งแบบนี้เลยมั้ย
เอากระคูมา
นะ
เก็บมึงได้คู่หนึ่ง ทำไมฉันเป็นลิงนะ กลางมันเหนียวอยู่หรอวะ ฮะ
หน่วยอันนี้มันหน่วยพูด หน่วยสีชมพู
แค่นี้หลายยุคไง
ต่อบันไดมา
มันอยู่ทั้งที่ หลายอยู่นี่ไง
ต้องเอาบันไดมา บันไดพับ
อีแม่น่ะลูก
เอาไปไหนน่ะ เอาอย่างนี้เลยสอง หนึ่งสองสามเออ
ถัง ผลผลิต
อืม
ช่วยกัน
นี่ก็
เฮ้ย
ถึงหน่วยแล้ว
ไปโอ้ยเต็มกูโค
มันเอา
ทุน
เอาจูมีควรกิน
ปุ๋ยมาใส่มันก็บ่ตรงหรอกเพราะว่ามันตายไงแล้วมันเหลืองแล้ว
ตะเวนยามแรงทุกคน มะไฟนะคะ
อันนี้ป้าอ้อยป้าแม่นี่
ต้องใส่ตั้งแต่เริ่มมันแตกตอพุ่นเนาะ
กลับแล้วค่ะอันนี้ปลาอ้อยนะคะทุกคน
เริ่มแตกตอออกมาใส่เลย
โอเค
นั่นเนาะ
นะมันบ่ใครดอก
ยามันมาฉีดจังเลยเนาะ
มันบ่ใครหน่วยใหญ่มัน ฝนบ่ตกมันได้หลอด
ฉีดยาทายาฉีด
เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆมันเนาะไปแล้วทุกคนค้ำแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ยไฟมันชันน่ะ ดูสิทุกคนมันมีแต่หน่วยจังสิแหมมันบ่หน่วย มันบ่มีนวลแหม มันมีนวลออกไปเลย โอ้เสียดายเนาะมันนะคะ เป็นพุ่มเป็นโงนอยู่ ขันใหญ่นี่เนาะ สุดยอดเลยวะ ออกไฟ ทุ่งนา โอ้ร่มเย็นดีมันบ่มีนะ บ่มีหอดอัน หน่วยทุกคนเฝ้าหมด แล้ว
ยาวไปพุ่น
ป่าอ้อยนะคะทุกคน ป่าอ้อยเด้อทุกคน
ได้เงินหลายเลย
คันในทุนขึ้นก็เอาขึ้นมาเด้ออันทินได้กำไรนะ
อิหยัง
อันว่าบ่ได้6,000นั่นแหละ
โอ้ย มาจ่ายซะมะ
<laughs> ป้าดมันก็ได้หลายแล้วเนาะว่าไป โอ้ย
เจ้าปลูกให้เขาปลูก
ไปละค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมสตอรี่ให้ด้วยน้ำเนจ้ากลับบ้านทุกคนคำแล้ว
มันไม่เจ้า
ภูกระดึงพุ่นนะเห็นภูกระดึงมา
บ่เคยมีใหญ่
ไปมี
ภูกระดึงเมืองเลยกลับละจ้า ขี่ซาเล้งเมียบ้าน
ยุคนี้แล้ว